สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ChanonPodcast ครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ที่ต้องบอกว่าตึงเครียดอย่างยิ่งเลยในสมรภูมิยูเครน ข้อมูลที่เรามีณวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เนี่ยกำลังฉายภาพที่น่ากังวลมากๆ คือมันมีความเคลื่อนไหวใหญ่ๆ เกิดขึ้นพร้อมกันหลายจุดเลย ทั้งการถอยทัพของยูเครน และก็การรุกคืบอย่างหนักของรัสเซียคำถามสำคัญที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือ เอ่อ นี่มันเป็นแค่ความผันผวนในสนามรบ หรือว่ามันเป็นสัญญาณของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสงครามที่ยืดเยื้อมา สาม ปีครึ่งแล้วครับ
เป็นคำถามที่สำคัญมากเลยค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มันไม่ใช่แค่การปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ แล้ว แต่มันคือการขยับแนวรบครั้งสำคัญเลยในสองพื้นที่หลักๆ
ครับ
คือแนวรบด้านใต้ที่ Zaporizhzhia ที่ดูเหมือนจะเป็นเรื่องของเอ่อกำลังปืนใหญ่ล้วนๆ กับอีกที่คือแนวรบด้านตะวันออกที่เมืองโปโครฟสค์กับคูเปียนสค์ ตรงนั้นเหมือนจะเป็นเกมหมากรุกที่เดิมพันสูงมากค่ะ คือทั้งสองพื้นที่มีเรื่องราวที่ต่างกัน แต่ก็น่าจะเชื่อมโยงกันอย่างมีนัยสำคัญ
งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ ขอเริ่มที่แนวรบด้านใต้ที่ Zaporizhzhia ก่อนเลย เพราะตรงนี้ดูเหมือนจะมีสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดออกมาจากฝั่งยูเครนเองเลย เมื่อผู้บัญชาการทหารสูงสุดออกมายอมรับเองเลยว่า สถานการณ์แย่ลงอย่างมีนัยสำคัญ คือคำพูดระดับนี้จากปากของผู้บัญชาการเอง มันไม่ใช่เรื่องปกติเลยนะครับ
ไม่ปกติอย่างยิ่งเลยค่ะ ในสงครามข้อมูลข่าวสารเนี่ย การยอมรับแบบนี้ถือเป็นเรื่องที่ใหญ่มาก มันสะท้อนว่าสถานการณ์จริงในสนามรบมัน มันกดดันอย่างหนัก จนไม่สามารถใช้คำพูดที่สวยหรูกว่านี้ได้อีกแล้ว
ครับ
แล้วมันก็ไม่ได้หยุดแค่คำพูดนะคะ เพราะว่ามีคำสั่งที่เป็นรูปธรรมตามมาทันทีเลย คือการสั่งให้กองกำลังยูเครนถอนตัวออกจากหมู่บ้านถึง ห้า แห่งในแนวรบนี้เลยค่ะ
โห ห้าหมู่บ้านพร้อมกันเลย นี่มันไม่ใช่การปรับแนวย่อยๆ แล้วนะครับ มันคือการยอมเสียพื้นที่อย่างชัดเจนเลย อะไรคือเอ่อฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ยูเครนต้องตัดสินใจแบบนี้ครับ
เหตุผลหลักที่ทางยูเครนชี้แจงมาก็คือที่กำบังค่ะ
ที่มั่นต่างๆ
มีที่ให้สู้ต่อแล้ว
อ๋อ
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเป็นผลมาจากการระดมยิงปืนใหญ่อย่างมหาศาลจากฝั่งรัสเซีย มีการประเมินจากแหล่งข่าวว่าอาจจะมีการยิงกระสุนปืนใหญ่ใส่ตำแหน่งของยูเครนในบริเวณนั้น สูงถึง สองพัน นัดเลยนะคะ
สองพัน นัด โห นั่นไม่ใช่แค่การยิงกดดันแล้วนะครับ นั่นคือการจงใจทำลายล้างพื้นที่ให้ราบเป็นหน้ากล่องเลย เพื่อไม่ให้ใช้ป้องกันได้อีก
ถูกต้องค่ะ มันคือยุทธวิธีที่โหดร้ายแต่ก็ได้ผล และมันก็แสดงให้เห็นถึงความเหนือกว่าอย่างชัดเจนของรัสเซียในเรื่องอำนาจการยิงในพื้นที่นี้
อืม
การตัดสินใจถอนกำลังก็เลยเป็นการเคลื่อนไหวเพื่อรักษาชีวิตทหารไว้ ซึ่งก็สมเหตุสมผล แต่แรงกดดันมันยังไม่จบแค่นั้นนะคะ ยังมีรายงานว่าหมู่บ้านอีก สาม แห่งใกล้ๆเมืองฮูเลโปเล่ก็กำลังมีการสู้รบที่ดุเดือดมาก แบบว่าผลักกันรุกผลัดกันรับตลอดเวลาเลย
และมีปัจจัยอื่นเข้ามาเสริมไหมครับ นอกเหนือจากเรื่องปืนใหญ่
มีค่ะ และเป็นปัจจัยที่น่าสนใจมาก คือนายพลโอเล็กซานเดอร์ซีสกี้ผู้บัญชาการของยูเครนเนี่ย ให้ข้อมูลว่ารัสเซียฉวยโอกาสจากสภาพอากาศที่ไม่ดี
อากาศไม่ดี
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะช่วงที่มีหมอกลงจัด ในการส่งทหารราบแทรกซึมเข้ามาตามแนวรับ มันก็แสดงให้เห็นถึงการปรับตัว แล้วก็ใช้ทุกอย่างให้เป็นประโยชน์ไม่เว้นแม้แต่ดินฟ้าอากาศ
เป็นการผสมผสานระหว่างการใช้กำลังมหาศาลกับการฉวยโอกาสจากธรรมชาติ แต่ในขณะเดียวกันเราก็เห็นสงครามข่าวคราวสารจากฝั่งยูเครน ที่อ้างว่ารัสเซียก็สูญเสียหนักมากเหมือนกัน อ้างว่าทุกตารางเมตรต้องแลกด้วยชีวิตทหารรัสเซียหลายร้อยนาย ส่วนนี้เราควรจะมองยังไงครับ
เราต้องมองว่ามันเป็นความจริงทั้งสองด้านค่ะ คือการรุกคืบของรัสเซียเนี่ยมันต้องแลกมาด้วยการสูญเสียที่สูงมากอย่างแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันข้อมูลที่เราเห็นเป็นรูปธรรมก็คือ ยูเครนเป็นฝ่ายที่ต้องถอนกำลังและยอมเสียที่มั่น
ครับ
นี่ก็เลยเป็นภาพที่ชัดเจนว่า ณ เวลานี้ที่แนวรบด้านใต้ เรื่องราวหลักก็คือการที่รัสเซียใช้อำนาจการยิงที่เหนือกว่าบทขยี้แนวป้องกันของยูเครนจนต้องล่าถอยค่ะ
เข้าใจภาพทางใต้ชัดเจนเลยครับ เรื่องราวคือการใช้กำลังมหาศาลบดขยี้ ทีนี้เราลองย้ายไปดูทางตะวันออกกันบ้าง ที่โปรครอฟสกี้ มันดูเหมือนจะเป็นเรื่องราวที่แตกต่างออกไปเลย ไม่ใช่แค่การใช้กำลัง แต่เป็นเกมวางแผนที่ซับซ้อนกว่านั้นมาก
ใช่เลยค่ะ ที่แนวรบด้านตะวันออก โดยเฉพาะที่โปรครอฟสกี้เนี่ย ความสำคัญทางยุทธศาสตร์มันสูงมาก สูงถึงขนาดที่สื่อของรัสเซียขนานนามเมืองนี้ว่าประตูสู่โดเนตสเลยนะคะ
ประตูสู่โดเนตสแค่ชื่อก็บอกแล้วว่าถ้าเสียไปนี่เรื่องใหญ่แน่ ทำไมมันถึงสำคัญขนาดนั้นครับ
เพราะว่าโปรครอฟสกี้เป็นชุมทางโลจิสติกส์ที่สำคัญที่สุดของยูเครนในภูมิภาคนี้เลยค่ะ ทั้งถนน ทั้งทางรถไฟสายหลักที่ใช้ส่งเสบียง อาวุธกำลังเสริมต่างๆ
อ๋อ คือทุกอย่างต้องผ่านเมืองนี้ ที่รัสเซียทุ่มทุกอย่างเพื่อยึดเมืองนี้ให้ได้ และตอนนี้ดูเหมือนว่าเขากำลังใช้ยุทธวิธีที่เรียกว่า คีมหนีบหรือ pincer movement ซึ่งก็เป็นยุทธวิธีคลาสสิกเลยที่ออกแบบมาเพื่อหลีกเลี่ยงการบุกเข้าเมืองตรงๆ ที่ต้องสูญเสียหนัก
ถูกต้องค่ะ มันคือการเข้าตีจากสองทิศทางพร้อมกัน คือจากทางเหนือและทางใต้ของเมือง เพื่อที่จะโอบล้อมแล้วก็ตัดขาดเมืองออกจากพื้นที่โดยรอบ
ค่อยๆ บีบเข้ามา
ใช่ค่ะ ค่อยๆ บีบเข้ามาเหมือนก้ามปู และขนาดของปฏิบัติการนี้ก็ใหญ่โตมโหฬารมาก มีข้อมูลจากนายพลเซียสกี้ที่ให้สัมภาษณ์กับสื่ออเมริกันว่า รัสเซียอาจจะทุ่มกำลังพลมากถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น นายสำหรับปฏิบัติการนี้โดยเฉพาะ
หนึ่งแสนห้าหมื่น นาย ตัวเลขนี้มันมหาศาลมากนะครับ คือเพื่อให้เห็นภาพตอนที่รัสเซียบุกยูเครนครั้งแรกปี สองพัน ยี่สิบสอง ก็ใช้กำลังพลประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น นาย แต่นั่นคือทั่วประเทศ นี่คือใช้กำลังพลเกือบจะเท่ากัน แต่ทุ่มไปที่ปฏิบัติการยึดเมืองเดียว มันบอกเราว่าเดิมพันของรัสเซียที่โปโครฟสค์เนี่ยสูงลิ่วจริง
สูงมากค่ะ และฝั่งรัสเซียก็พยายามสร้างเรื่องราวแห่งความสำเร็จอย่างต่อเนื่องเลย มีการเผยแพร่วิดีโอจากพวกบล็อกเกอร์สงครามชาวรัสเซีย ที่แสดงภาพทหารกำลังเคลื่อนพลเข้าสู่เขตชานเมืองโปครอฟสกาส่วนที่คูเปียนสการัสเซียก็อ้างว่าสามารถควบคุมพื้นที่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำได้ทั้งหมดแล้วนะคะ
อืม
รวมถึงยึดคลังน้ำมันแล้วก็สถานีรถไฟได้ด้วย
แต่แต่มีจุดที่น่าสนใจมากในวิดีโอเหล่านั้น คือเรื่องยานพาหนะที่ใช้ใช่ไหมครับ ที่มันมีตั้งแต่รถหุ้มเกราะไปจนถึงมอเตอร์ไซค์กับรถยนต์เก่าๆ มันดูมันดูแปลกๆนะครับ มันไม่เหมือนภาพของกองทัพที่เตรียมตัวมาอย่างดีเลย เหมือนกับการใช้อะไรก็ได้ที่มี อันนี้มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับสภาพของกองทัพรัสเซียตรงนั้นบ้างครับ
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ มันสะท้อนภาพได้สองอย่าง อย่างแรกเลยคือความเร่งรีบอย่างสุดขีด ที่จะต้องบรรลุเป้าหมายให้ได้ไม่ว่าจะต้องใช้อะไรก็ตาม แสดงว่าแรงกดดันจากเบื้องบนให้ปิดล้อมเมืองให้ได้นี่สูงมาก
ครับ
แต่อีกด้านหนึ่งมันก็เผยให้เห็นถึงปัญหาด้านโลจิสติกที่อาจจะตึงตัวอย่างหนัก คือการรุกคืบอาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ความยั่งยืนของการรุกเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ
ดังนั้นเราจึงมีสองเรื่องราวที่ขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิงเลย มอสโกก็ป่าวประกาศมาหลายวันแล้วว่าโอบล้อมโปกรอฟส์ได้สำเร็จ เหมือนจะบอกว่าเกมจบแล้ว แต่ทางเคียฟก็ยังคงปฏิเสธอย่างแข็งขัน และยืนยันว่ายังรักษาสายส่งกำลังบำรุงไว้ได้ สถานการณ์แบบนี้ที่เราเรียกว่าหมอกควันแห่งสงคราม มันไม่ใช่แค่ความสับสนในสนามรบ แต่มันคืออาวุธที่ทั้งสองฝ่ายกำลังใช้งานอย่างเต็มที่
ใช่เลยค่ะ มันคือการต่อสู้เพื่อควบคุมเรื่องราว ควบคุมขวัญกำลังใจ ซึ่งบางครั้งก็สำคัญไม่แพ้การต่อสู้ในสนามรบจริง ซึ่งประธานาธิบดีเซเลนสกี้เองก็ยอมรับตรงๆนะคะว่าสถานการณ์ที่โปครอฟสกีและ Zaporizhzhia นั้นยากลำบากจริงๆ
อืม
ท่านก็อ้างถึงปัจจัยเรื่องสภาพอากาศเหมือนกัน แต่ก็ยังบอกว่าที่คูเปียนสกีสถานการณ์ยังดีกว่าเล็กน้อย ซึ่งก็เป็นการพยายามชี้ให้เห็นว่า แม้จะมีจุดที่วิกฤต แต่ก็ยังมีจุดที่ยังคงยืนหยัดสู้ได้อยู่
เพราะฟังแบบนี้แล้วมันเหมือนกับว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งทางใต้และทางตะวันออก ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นแบบฉับพลัน แต่เป็นผลลัพธ์ของปัญหาเชิงโครงสร้างที่สะสมมานาน มันมีปัจจัยอะไรที่อยู่เบื้องลึกกว่านั้น ที่ขับเคลื่อนให้สถานการณ์เป็นแบบนี้ครับ
มีค่ะ และเป็นปัจจัยที่ผู้สังเกตการณ์หลายคนพูดถึงมาตลอดหลายเดือนเลย ปัจจัยแรกและสำคัญที่สุดเลยก็คือ ปัญหาการขาดแคลนกำลังคนของยูเครนค่ะ
อ่า ปัญหานี้ได้ยินมาพักใหญ่แล้วนะครับ
ใช่ค่ะ สงครามยืดเยื้อมานานกว่า สาม ปีครึ่งแล้ว มันคือสงครามพร่ากำลังที่ปั่นทอนอย่างไม่หยุดหย่อน การสูญเสียที่สะสมมาอย่างยาวนาน ย่อมส่งผลกระทบต่อความสามารถในการรักษาแนวรบที่ยาวเหยียดนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
ปัญหากำลังพลนี้เป็นวิกฤตที่ค่อยๆ คืบคลานเข้ามานานแล้วนะครับ มันเป็นสมการที่น่าเศร้าของสงครามพร่ากำลังคือ คุณอาจจะมีอาวุธที่ดีที่สุดจากตะวันตก แต่ถ้าคุณไม่มีทหารที่สดใหม่ แล้วก็มีจำนวนมากพอที่ใช้งานอาวุธเหล่านั้น สุดท้ายแล้วแนวรบก็ต้องถูกเจาะจนได้
ถูกต้องเลยค่ะ และปัจจัยที่ สอง ที่เข้ามาซ้ำเติมสถานการณ์ก็คือ ความเหนือกว่าในเรื่องของอากาศยานไร้คนขับ หรือโดรนของรัสเซีย
เรื่องโดรน
ใช่ค่ะ ทั้งในแง่ของจำนวนที่มากกว่า และอาจจะรวมถึงเทคโนโลยีบางด้าน เช่น โดรน เอฟ พี วี ที่ใช้โจมตีได้อย่างแม่นยำและมีราคาถูก โดรนพวกนี้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าของสนามรบไปอย่างสิ้นเชิงเลย มันทำให้การรวมพลหรือการสร้างที่มั่นแข็งแรงทำได้ยากขึ้นมาก
สองปัจจัยนี้กำลังกำพลที่ร่อยหรอลงกับโดรนของศัตรูที่อยู่ทุกหนทุกแห่ง มันคือตัวขับเคลื่อนหลักที่ทำให้รัสเซียสามารถสร้างแรงกดดัน แล้วก็ค่อยๆ รุกคืบได้ในหลายพื้นที่ช่วงหลังมานี่สินะครับ
ใช่ค่ะ มันคือภาพรวมที่น่ากังวลสำหรับยูเครน ที่แนวรบด้านใต้ พวกเขาเผชิญกับอำนาจการยิงที่มหาศาล ที่แนวรบด้านตะวันออก พวกเขาเผชิญกับการรุกทางยุทธศาสตร์ครั้งใหญ่ และทั้งหมดนี้เกิดขึ้นภายใต้แรงกดดันจากปัญหาเชิงโครงสร้างที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข
เมื่อเรานำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบกัน ทั้งการถอยทัพทางใต้ การเดิมพันครั้งใหญ่ทางตะวันออก และปัญหาเรื่องกำลังพลกับโดรนที่อยู่เบื้องหลัง มันก็พอจะสรุปภาพรวมในตอนนี้ได้ว่า สถานการณ์กำลังเอนเอียงไปทางฝั่งรัสเซียมากกว่า แต่ก็ยังยังเร็วเกินไปที่จะบอกว่านี่คือจุดแตกหักของสงคราม
ยังเร็วเกินไปค่ะ การต่อต้านของยูเครนยังคงเข้มข้นมาก และการรุกของรัสเซียก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงลิ่วเช่นกัน มันเหมือนกับนักมวยสองคนที่ชกกันมาหลายยกจนหมดแรง แต่ก็ยังคงแลกหมัดกันอยู่ ใครจะล้มก่อนยังเป็นคำถามที่ไม่มีใครตอบได้ค่ะ
ครับ จากที่เราได้เจาะลึกกันมาในวันนี้ ประเด็นสำคัญที่ต้องจับตาก็คือการเปลี่ยนแปลงที่แนวรบด้านใต้ ซึ่งเป็นการส่งสัญญาณว่ายูเครนต้องยอมสละพื้นที่เพื่อรักษากำลังพล แรงกดดันมหาศาลที่เมืองยุทธศาสตร์อย่างโปครอฟสเกฟที่อาจจะชี้ชะตาของสมรภูมิดอนบัสได้เลย และก็ปัจจัยเบื้องหลังอย่างปัญหากำลังพล และความได้เปรียบเรื่องโดรนของรัสเซีย
ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นในบริบทของสงครามที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะยาวนานมาถึงขนาดนี้ ซึ่งมันก็ทิ้งคำถามใหญ่ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อ
ซึ่งบางทีคำถามที่สำคัญที่สุดในตอนนี้ อาจจะไม่ใช่ว่าใครจะยึดหมู่บ้านถัดไปได้ แต่เป็นคำถามที่ใหญ่กว่านั้นมาก เรากำลังมองเห็นการต่อสู้ในสนามรบ แต่บางทีสงครามที่แท้จริงในตอนนี้ อาจจะเป็นการแข่งกับเวลาสำหรับยูเครน คือการแข่งกับเวลาเพื่อหากำลังพลมาเพิ่ม แล้วก็หาวิธีรับมือกับโดรนของรัสเซีย ส่วนสำหรับรัสเซีย คือการแข่งกับเวลาเพื่อสร้างจุดแตกหักให้ได้ ก่อนที่ปัญหาโลจิสติก และการสูญเสียของตัวเอง จะทำให้การรุกคืบนี้ไปต่อไม่ไหว คำถามสุดท้ายจึงอาจจะไม่ใช่แค่ ใครจะชนะในสมรภูมิต่อไป แต่เป็นใครจะชนะในการแข่งขันกับจุดแตกหักของตัวเองได้ก่อนกัน
เป็นคำถามที่ทิ้งท้ายได้อย่างน่าคิด และคงต้องติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดต่อไปค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่มาร่วมเจาะลึกข้อมูลกัน ฝากคุณผู้ฟังทุกท่านกดติดตามช่อง ChanonPodcast ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ